สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ไม่ได้ไปเล่นอะไรนะครับ แต่มีเรื่องจะประกาศนะครับให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับ จะได้ดีใจกัน ตอนนี้ผมกำลังมีผู้ติดตามถึง หนึ่งหมื่น คนแล้วนะครับผม โย Aek Indy นะครับ เก้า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  รออีกคนเดียวนะครับผม เอาสุดยอด ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ subscribe ตอนนี้ถึง หนึ่งหมื่น คนแล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่ว่าเนี่ยบ่งบอกได้ว่าวงการ skateboard มันจะไปได้ทิศทางไหนนะครับ เพราะว่าช่องเอ็ดดี้เป็นช่องสเก็ตคนแรกนะครับ ที่มี หนึ่งหมื่น sub น่าจะคนแรกแหละ เพราะไม่เห็นมีใครทำนะครับ หนึ่งหมื่น คนนะครับผม ซึ่งอนาคตเนี่ยน่าจะมีผู้เล่นมากมายเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ มันบ่งบอกได้อะไรตั้งหลายอย่าง แต่วันนี้เนี่ยดีใจมากๆ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับผม โอ้คอยเป็นกำลังใจ วันนี้ดีใจมากนะครับ โอ้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เอกอินดี้นะครับผม เย้ รอติดตามวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเล่นสเก็ตนะครับ วันนี้ไม่ได้เล่นสเก็ต วันนี้ทำตัดต่อ แล้วก็ตอนนี้วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสองนะครับ วันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์สองพันสิบเจ็ดนะครับ เวลา ยี่สิบ เออ เห็นไหม เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ สองทุ่ม โอ้ สุดยอดมากๆนะครับ เลขสวย อ่า สุดยอด เดี๋ยวเจอกัน เจอ
หวยออกแน่สองแปด
<laughs> เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เขาดาวแล้วก็ฉลองด้วยส้มตำ <laughs> ส้มตำนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะเนี่ย
มาม่าถั่วงอก
แล้วก็มาม่าด้วย โอเค สุดยอดมาก แกไว้เจอกันพรุ่งนี้ ขอบคุณมากจริง อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้ว ออกไปใช้ซะ คลิปต่อไป ว้าว Thank you everyone.